อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้
เราเฮ็ดหยังน่ะสาวน้ำ
สนับสนุนโดย
อ่าสาวน้ำว่ะเว้าไปเลยบัดนี้
สแตมป่วนสนุก
โอ้ยผู้เด้อสบายดีเด้อ เอ้าเฮ็ดหยังกวดหยังอยู่น่ะ โดยกวดง่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ายังบ่หลับบ่นอนอยู่เนาะ โอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้เฮาก็มาหาสาวนุ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุคู่สุคน ผู้แปลนสะอาดสะอ้านคักปัญญาบาดนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยลงไปหาแล้วก่อนจักเล็กสักหน่อย อ่า มากับอาจารย์
สวัสดีพี่น้อง
อาจารย์ลาวแล้วก็ประธานป้องพี่น้องเอ้ย
ตา ตาออกแสงบ่ว่าเตี้ย
สบายดีพี่น้อง
เนาะอ่าทางบาวตูนหรือว่าประธานป้องเฮาแหละเนาะก็ทางอาจารย์ก็
โดย
อ่าเฮาได้ลงมาสวรรณเขตมื้อนี้
โดย
ก็เลยมีโอกาสพี่น้องเอ้ยก็เลยอ่าทาง อ่าสองท่านว่าจะแวะมาหาสาวนุ่นในจักเล็กจักน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดยก็เลยได้เข้า
โดย
พอมาอุ่นมาเอียนแล้วเนาะบ่ได้มาหาเราแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็เลยได้เข้ามา แม่นก็เลยได้เข้ามาหาลาวพี่น้อง
เอ่ อไปสนะลงไป ลิ้นไปเอ็นน้ำเราจักหน่อยพอเลยเราได้อุ่นพอเราบ่ง่วงบ่เหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ
การบ่เสียเวลาเนาะ
อ่าโดยโดยเว้าแล้วก็ไปโดยได้คำมืดตื่นตาเลยพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วก็ไป
แม่นบ่ได้ยืดบ่ได้ยาวไป ไปพี่น้องเอ้ย ไปไปไปหาสาวนุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
โดย
น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
เมื่อกี้นี่เขา เป็นลมกับเรา
ขึ้นหน้าเละแท้
ฮะ
ขึ้นหน้าเละแท้เจ้า
อ้าวมันมืดเด้ว่าเตี้ย
เจ้าก็หามุมไม่ค่อยนี้เราข่อยยังหน้าดำอยู่
อืม
<laughs> ได้อยู่แล้ววะหันมาจังซี่
โอเคพี่
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
น้องเอ้ยเนาะ
บ่
แสงมัน
อ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปมีแต่
มืดเลย เห็นเราออก
อ่าเข้าไปโอ้ไปล้มทั้ง
ออกกำลังกายอยู่
สนุ่นก่อนออกกำลังกายแบบ
ออกกำลังกายแขน
เออ มัด
มัดแขนไว้
มัดมือชกบ่ได้
มัดกระจกไว้อยู่แล้ว
มัดมือชกเลย พร้อมปะทะนะว่าไดกะ
พร้อมปะทะเข้ามานี่
บักใด บักใดกล้ามาใกล้นี่โดนแบบกระเด็นออกหนทางเลย
เลย รับคาบอลเลยข่อยว่า
อืม
ถึงไม่สี่แปดแล้วได้บ่เตียงเลย
เอาไปด้วย โอ้เลยเลย
โดย เอาไม้ด้วยใส่กันเนาะ อ้าวพี่น้องเลยเนาะ อ่ามื้อนี้กับอ่าทั้ง บาตูนกับอาจารย์ลาวมานำสบายดีเด้อสนุ่นเด้อ
สบายดี
ก็เลยว่าข่อยก็บ่ได้ไปเยี่ยมสนุ่นแต่โดนแล้วว่าซั่น ก็เลยเอ้าซั่นสิพาไปเยี่ยมว่าข่อยไปแล้วเมื่อวานนี่ว่าก็เลยพาเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เจ้า
ลงมานำกันสามคนมื้อนี้ อ่ามีโอกาสลงมาสวรรค์พี่น้องเอ้ยมาซื้อแนวกินแนวยะก็เลย อ่าแวะมาหาสาวนุ่น
เออ
อ่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ไปนวดอยู่บ่สาวนุ่น
ไปเจ้า
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้ข่อยซื้อ แต่ที่ซื้อหยังมาฝากซื้อข้าวเจ้าบ่กินข้าวเล้ง แต่ซื้อหมักมังคุดพี่น้องเอ้ยอ่า แบบผลไม้นี่จักหน่อยเนาะ
โดย
ว่ามังคุดนี่ก็ดีต่อสุขภาพพี่น้องเอ้ยกับข้าวต้มขนมนี่แหละเพราะได้ยำดินกรอบๆแกบๆ <laughs> อ่าเพราะว่าส่วนหลายสนุ่นเรางด ข้าวเลง
หมกครั้งแรกจะกินขนมเนาะ
กินขนม ขนมนี่มักอยู่บ่ขนมนี่
<laughs> ขนมเอลซี่มักสุด
เออ บ่มักสุดเอลซี่โอ
เพราะว่ากินเอ้ลซี่กับเล็กซอยมันแซ่บ
อ๋อโอเคโอเคฮู้แล้วจ้ะนะ
เดี๋ยวเขาพร้อมเลย
ฉันแล้วบ่ค่อยถามยามใดคือมีแต่ว่า บ่จักสิเอาหยัง
อันนี้บอกให้ฟังซื่อๆแต่บ่อยากให้สื่อมาให้
อ่า บ่แล้วเนาะเว้าฮู้ว่าเจ้ามักแล้วก็สิซื้อมาให้แล้วบัดนี้
เกรงใจเอาจากสื่อว่านั่นเกรงใจ
เออ โดยอ้าวสนุนขออนุญาตหนีบไมค์นี่ บ่เป็นหยังขอแต่ว่า ขอแต่ว่าแบบแนวแนวเจ้ามักก็ซื้อ เอ่อซื้อมาให้และ อ่าสิว่าจังใดพี่น้องนี่เนาะหนีบได้บ่ หนีบหนีบแล้วโอเคได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแบบแบบว่าแบบว่าบ่อยากบ่อยากซื้อแบบว่า สิ่งที่ซื้อมาให้แล้วแบบคือคือเจ้าบ่อยากอิหยังประมาณนี้นะ
โดย
อยากซื้อมาให้ก็ตรงจุดเลยคือสิ่งที่เจ้าอยากอยู่แล้วมันจัง มันจังตรงประเด็นกันหั้นนะ
โดย
อ่าบางเทื่อซื้อสิ่งที่ของที่ข้อยซื้อมาให้บัด อ่าซื้อมาแล้วอ่าเจ้าบ่กินมันก็แบบว่ามัน มันก็บ่คักปานใดเนาะ
<laughs> โดย
อ่าซื้อตัวที่เจ้าอยากดีกว่านะสิได้รู้
เจ้า
พี่น้องเอ้ย เอลซี่ อืม โดยโดยบ่ยากบ่ยากสำเอลซี่ซื่อๆนะพี่น้องนี่เนาะ อ่า ส่วนหลายผลผลไม้รากไม้นี่ก็มีประโยชน์กินก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าถ้าถ้า ขนมนี่ก็ คือว่าแหละกินหลายก็บ่ดีปานใด มันมีแต่แป้ง
โดย
อ่า <laughs> แต่ว่าพอห้องท้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
โดย
ตอนเช้าๆก็ได้อยู่
โดยเวลาไปนวดสินะก็กิน
อืม
กินนมแล้วก็ขนมเท่านั้นล่ะ
อื ม
กลับมาแต่นวดจั่งหากินข้าวหั้นนะ
อืมแบบว่าตอนเช้าๆจังซี้เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย อืม เออมื้อนี้ก็กินข้าวแลงอยู่บ่สนุน
บ่เจ้า
อืมบ่ได้กินเลยซุ
ข้าวบ่ได้กินนำมื้อมื้อนี้นะ
เอ้าสร้างเว้าแท้
กินแต่ขนม
อื
ก็บ่ได้กินขนมแล้วกิน
ม
กินอันนั่นแหละกินขนมแล้วก็เทื่อเดียว
อื
ขนมกับกาแฟ
ม
ขนมเอลซี่กับกาแฟเท่านั้นแหละ
อืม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  โดยโดยกินกินกาแฟบ่เจ้ากะ
กาแฟ กินเยอะเจ้า
เออเออๆเพราะว่า กินกาแฟหยังเจ้ากิน
กาแฟอัน อันนิดนี่แหละ เจ้า
อืมเพราะว่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าเจ้ากินกาแฟ
เนตสีแดง
โดยแบบว่าข้อยกับมื้อหน้าข้อยสิสิสิเอาเอากาแฟโตมันเป็นสมุนไพรนะมามาให้กินเนี่ยมัน
โดย เจ้า
มันมันมันมีน่ะว่าไงคือมันช่วยได้นะมันมี
โดย
อ่าพวกอ่าสมุนไพรบำรุงร่างกายในหั้น
โดย
อ่าดีกว่าเรากินกิน ที่ว่ามันบ่มี อ่ามีแต่กาแฟซื่อๆนะ
โดย
เพราะว่าหลายคู่หลายคนก็
ก็แบบ ก็มักกินกาแฟแต่เขาเฮ็ดงาน Amazon พู้นแหละ
อืมโอ้เจ้าเคยเฮ็ดงานอเมซอนพร้อมบ่
โดย
ห่วยโอ้สาวอเมซอนมาก่อนเด้อซะนี่ เออเฮ็ดอยู่ไสน่ะสาวนุ่น
เฮ็ดอยู่หนองคายเจ้า
หนองคาย
โดย
อ้าวเฮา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 คือเฮ็ดได้
ได้อะ
อ๋อย้อนว่าเพิ่น
มีบัตรแรงงาน
โอ้มีบัตรแรงงานได้เฮ็ดได้
เจ้เพิ่นเฮ็ดบัตรแรงงานให้ เพิ่นก็ซื้อรถให้คันหนึ่ง ซื้อรถจักรให้แบบ
อ๋อ
เพิ่นออกให้นะ แล้วก็เราก็ค่อยผ่อนเอา
อืมบ่ย้อนว่าอันเป็นพนักงานอเมซอนเนี่ยมันต้องแบบมีความรู้จบอยู่เรียนเป็นอิหยังอยู่ไทยอยู่หยังจั่งซี้นะ
บ่เฮ็ด
บ่เนาะ
มันอยู่ที่ความสามารถเราแบบว่า
อืมเฮาเฮาเฮาเฮ็ดได้
เราเราเฮ็ดได้หั้นนะจำได้โดย
เฮาเฮ็ดได้อ่านได้นี่ก็ได้เลยเนาะ
อ่านได้เขียนได้ก็เพิ่นก็เอาแล้ว
อืมโอเคโอเคโอเค
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อืมอยู่จักปีหั้นน่ะอยู่ Amazon
เกือบ เกือบสี่ปีอยู่แล้ว
ป๊าดโตเกือบสี่ปี
แต่ก็ค่อยไปเฮ็ดงานอยู่มาเล
อื
ที่ว่าตกตึกมานี่แหละ
ม ที่ตกตึกหั้นเนาะ
คันบ่ตัดสินใจไปก็คือสิบ่ตกตึกดอก
อืม
งานก็มีดีแล้วนะเฮ็ดก็ยังไปหั้นนะ <laughs>
แรงจูงใจที่ที่ไปนี่ เป็นหยังเงินเดือนบ่ไปสิไปมาเล
ก็ โดยเงินเดือนแบบ ก็เงินเดือนเพิ่มมันหลายกว่าเก่าหั้นนะ
อ๋อ อ่าก็บอกง่ายคือพี่น้องทางฝั่งไทยอยากไปเกาหลงเกาหลีซี้แหละเนาะ
โดย แม่นล่ะ
อ่าเงินเดือนมันมัน หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสิพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่ามันก็เลยเป็นแรงจูงใจเนาะเงินเดือน
โดย
อืมประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมบ่ติแหละข้าวบ่เตียง ไปหาเงินอยู่กรุงเทพก็คือว่า
บางได้ว่าเงินหลายก็อยากไปแม่นบ่
อืม ยังดีนะบ่เตียง โดดงานนี่เดือนหนึ่งสามงานก็มีพี่น้อง
เปลี่ยนงานน่ะ
อีหลีแม่นค่อยไปกี้น่ะข่าวจริงที่ตั้งแต่เฮายังบ่ได้มีบัตรได้งานเด้
โดย
อ่าแต่กี้แต่เฮาแบบว่าเว้าง่ายเว้าง่ายลักไปหั้นแหละ
โดย
เฮาจะไปอยู่ไสก็อยู่เฮาเฮาบ่ถูกใจหม้องนี้เฮาก็สี่ห้ามื้อก็ไปใหม่ไปใหม่อีกหั้นน่ะไปเรื่อยๆบ่ได้
โดย พอได้เงินเดือนอยู่บ่ล่ะ <laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบางหม้องบางว่านี่แบบบ่เตียงสิเป็นคนแบบว่า พี่น้อง ยากหน่อยนึงหั้นน่ะ อืมแบบงานหนักนี่บ่บ่เตียงบ่บ่บ่เกี่ยง
โดย
แต่ขอแต่ว่าแบบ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 บ่มีไผที่เว้าใส่เฮายกๆแยกๆหั้นนะประมาณนั้นข้อยนะ
โดย แม่น
อ่าแต่บางเทื่อแหละมันสิสลับกันดอกบางเทื่องานดี เจ้านายผัดบ่บ่ค่อย happy
โดย
เออไปไปอีกหม้องหนึงเจ้านายก็ดี งานก็ดีแต่หมู่เพื่อนร่วมงานบ่ดี <laughs> บ่ถือกัน
โดย โดย แต่มองเห็นงานอเมซอนนี่ก็คือดีหมดทุกคน
นี่นะ เออ
เจ้านายก็ดี
หมู่คู่ก็ดี
หมู่ครูก็ดี ดีทุกคนเขาบ่ได้รังเกียจหยังเราแต่ว่าแม่นอยู่เราเป็นคนลาวไปเห็นบางมองที่ว่า
อื ม
เป็นคนลาวแล้วมักเว้าว่าเอออีลาวไอ้นั่นนี่แบบโดยมักเว้าให้กัน
อืม แม่นๆๆๆอืม
แต่ว่าอันนี้นั่นเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันแบบสนิทสนมกันเลยฮักแพงกัน
แต่อันนี้เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง อืม
แต่ว่าอยากไปเองเพราะว่าเห็นว่าทางนั้นมันดีเลยก็เลยไป
แม่นๆ มีมีคนชวนบ่
โดยมีคนเพิ่นชวนไป
อ๋ออาๆเพิ่นชวนว่า
โดยมีเอื้อยชวนไป
อาๆไปเฮ็ดงานหยังก่อนนะเจ้าเว้าอยู่ตะกี้
เฮ็ดงานเป็นร้านอาหาร
เออ
ร้านอาหารของอันคนจีนน่ะนะ
โอ
ร้านเขาขายกับข้าว
้ เงินเดือนสตาร์ตเท่าไรซั้นน่ะ
เงินเดือนนั้นตอนนั้นก็สามหมื่นกว่า
สามหมื่นบัดนี้ทั้งทิปหยังบ่ได้เกี่ยวนำนี่เนาะ
โดย ทิปก็ได้
โอ้ต่างหากอีก
โดย
โอ้แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าระดับระดับนั้นแหละอ่าโอ้ไปอยู่ได้จักเดือน
ปีกว่า
ปีกว่า
โดย
อื
แต่ว่ากลับมาไทยสู่เดือน
ม
กลับมาจำพาสปอร์ต
อื
เวลาเราก็คือเป็นคนลาวแม่นอยู่
ม
แต่ว่าเวลาเรามาไทยแล้วอุ่นใจปึ๊บโลด
อื
มาประเทศไทยแล้วโคตรอุ่นใจแล้วก็โล่งใจจากที่ว่าอยู่มาเลเนี่ยก็คือ
ม เราย้าน
คือคนไทยแต่สมัยแต่กี้ไปอยู่ไปอยู่คือคนลาวสมัยแต่กี้ไปอยู่ไทยเนาะ
ก็ก็ อาๆมัน
ก็ย้านตำรวจตลอดแบบ
อ่า
เฮ็ดหยังก็ย้านย้านก็คือเรา
มันมันระแวงไปเบิดเนาะ
แม่นคือเราเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาวที่ไปมาเลนี่ คือกันกับเราไปไทยใหม่หั้นแหละ มันจะย้านไปไสก็บ่กล้าย่างออก
อ๋อๆๆๆ อ๋อบัดนี้ขอขอโทษนะภาษาเพิ่นเรารู้อยู่บ่
ก็มีพอรู้อยู่เจ้า
โอ
รู้นำภาษาอั่นส่วนมากเพิ่นจะเว้า
้
ถ้าเว้าแท้ๆเพิ่นเว้าภาษาอั่นไทยเพราะว่าคนจีนเดะ
อ๋ออ๋อๆๆๆๆย้านว่าเพิ่นเวลาเราไปนี่เรา
คนจีนส่วนมากเพิ่นเว้าไทยเดะอยู่หั้นน่ะ แต่เวลาเพิ่นคุยกันเองเพิ่นก็เว้าภาษาจีนนั่นแหละ
อื
แต่ว่าเพิ่นรู้ภาษาไทย
ม อือๆๆๆ
แล้วเราก็เรียนได้เป็นนำอยู่ภาษาอังกฤษน่ะพอพอได้อยู่นะพอไปได้ซื่อ
อืม อืมๆๆเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟไปหยังน่ะชู้เจียชุกเชิญเว้าหยังเราบ่จักเออก็เก่งเติบเจ้าก็เนาะป๊า
แต่ก็บ่เก่งโดย โดย อืม
ไปทุกทีปทุเรนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สุดยอดสุดยอดอ่ายอมรับอยู่
โดย
อืมมีมีมีอันมีอ้ายข้อยคนหนึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแหละเป็นพ่อเลาน่ะเป็นเป็นอ้ายพ่อข้อยนะถือว่าเพิ่นเป็นอ้ายมีศักดิ์เป็นอ้ายเลาก็ไปมาเลลงบ่แม่นไปมาเลซื่อๆเด้อเพิ่นลงทะเลพร้อมไปหาปลาในเรือหั้นน่ะ
อืมเป็นตาย้านเดะ
ป๊าข้อยว่าช่างกล้าไปแท้
เป็นตาย้านนี่เดะอยู่มันขนาดอยู่ไทยเราไปอยู่ทะเลยังเป็นตาย้านไปพวก
ข้อยว่า อา อืม แม่น
ชาวประมงนี่นะเป็นประมงอะ
แต่ว่าก็ได้อยู่เพิ่นก็ได้เงินหลายแสนบาทอยู่กลับมาแต่ว่ามันว่าเสี่ยงโพดเนาะ
ยังเป็นตาย้าน โดยเพราะ โดย
เอาชีวิตไปเสี่ยงเกินไป
ขนาดไปมาเลธรรมดาเนี่ยก็ยังเสี่ยงพอแรงแล้ว
แม่นแม่น
เราไปน่ะก็โดนจับสองเทื่อ
เจ้าหะ
โดยแต่ว่าบอสเพิ่นไปไทยเอา
โอ้ โอ้
แต่จับสองสามมื้อนี่ล่ะเพิ่นก็ไปไถไถเอา
อ่า อ๋อ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเพิ่นมาตรวจอยู่ในร้านนั่นเลยบ่
โดยเพิ่นมาในห้าน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอันมันจะมีตมแบบ คนดี อันคนที่รู้จักกับตตมก็เขาก็สิบอกมานะแต่มื้อนั้นนั้น สงสัยเขามาจู่ๆมาเลยหั้นนะก็เลย
อื
จับไปเลย
ม อ่าๆๆๆพี่น้องเอ้ยอยู่คือกันอยู่ไทยก็คือกัน
โดย
เออเนาะบ่เตียงก็เคยไปก็ถูกจับหลายเทื่อ
โดย
ตั้งแต่สมัยยังบ่ได้เฮ็ดบัตรแรงงานหั้นนะ เราก็ไปแบบหลบๆซ่อนๆคือเว้าแหละบัตรต่อมาบัดมีพาสปอร์ตแต่ว่า มันบ่แม่นบัตรแรงงานบัดนี้เราเที่ยวไปต่อเนาะเดือนหนึ่งไปต่อเทื่อหนึ่ง
โดยแต่ว่าพาสปอร์ตนี่ก็จะดีขึ้นนิดนึง
เออเวลาเราไปเที่ยวไปหยังหั้นเนาะ
แม่นเจ้า
บ่แม่นเวลางานหั้นก็
มันดีกว่าก็ ก็ยังบ่เท่าบัตรแรงงานถ้ามีบัตรแรงงานนี่ก็คืออิสระเลยนะ
อืม แม่นๆ
ไปไสแต่ว่าบ่แม่นว่าเราสิไป หาเรื่องไปบ่ได้เห็นบ่ล่ะก็ไปธรรมดาปกตินี่ได้
อืม อืมไปลิ้นไปเที่ยวนี่แหละเนาะ
โดย คันไปแล้วไป
อ่า
มีเรื่องกันนั้นกับผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ถูกบ่ว่าแต่คนไทยคนลาวหั้นนะ
แม่น แม่นแม่น อ้ายพี่น้องเอ้ย อ่านี่ก็คือประสบการณ์เราเป็นร้านอาหารเนาะ
โดย
อ่าบัดบัดบัดโตสิมาตึก <coughs> อ่าตกตึกแท้ๆนี่มาตกอยู่ไทยเนาะ
โดยแบบ
อืม
ถึงเวลาอันมาจำพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตมันอยู่ได้เดือนหนึ่งเซาเซากว่ามื้อนี่แหละบ่ฮอดเดือนดอก
อืมๆ อืมๆ อืม
เซาเจ็ดเซาแปดมื้อ
แม่นสิบแปดมื้อมันเบิดอืม
โดย แล้วก็ต้องมามาจำ
อืม มาตกอยู่ไทยพี่น้องถ้าเว้า
โดย
เว้าเพิ่นให้ถ้าตกอยู่พุ่นเนาะเราจักสิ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 แนวใดหั้นนะเพราะว่ามัน ต้องสิยากอยู่พี่น้อง
แล้วคนไอ้คนเขาก็บ่รู้ว่าเขาสิอั่น
อาจักสิส่งอยู่ไส
เบิ่งเราบ่หั้นนะ
อ่าแม่นจักสิเพิ่นสิช่วยเราหรือบ่
เขาอาจจะตกแล้วก็ ปาเราไปเลยก็มีหั้นนะก็บ่รู้
แม่น แม่น
เราก็บ่รู้คือกันเดะ
อืมแต่ว่าพี่น้องฝั่งไทยนี่ยอมรับใจเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแบบว่า
โดย
เพิ่นบ่ได้ว่ารังเกียจว่าชาติใดอ่าชนชาติใดเนาะเพิ่นช่วยเบิดพี่น้องยอมรับอยู่
โดย
อ่าสุดยอด อืมซั่นก็พอเราก็บ่ได้คืนมาส่ำนี้ซ้ำเว้าพื้นร้ายเนาะซะนุ่นเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หมอเพิ่นบ่มัดให้
โดยเพิ่นมามัดให้เมื่อกี้
อื ม
แล้วเพิ่นกลับเมือแป๊บหนึ่งก็บ่ว่าเตียงมา
โอ้ยเนาะเสียดหน่อยหนึ่งแต่ก็พอได้ทันได้คุยนำเพิ่นอยู่
โดย โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็บ่ได้ว่าอันกี้ก็เพราะว่ามื้อมาเยี่ยมแล้วแหละเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ว่า อ่าสิแวะมาดอกอย่ามารบกวนเราเรื่อยพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เลยทั้งบ่าวตูนทั้งทั้งบ่าวลาว
แต่ยามมื้อแลงเราจะมามัดให้ตลอด
แวะมาลิ้น อืมอืมๆๆๆบ่ค่อยค่อยมาคืนนี้ บ่ได้มัดหรือว่าแกะ
เมื่อคืนนี้เลาบ่อยู่
อ๋อ
คันมื้อใดเลาอยู่บ้านเลามาโลด
ถ้า โดยถ้า เอฟ ซี คอมเมนต์ไลน์ก็บอกก็เว้าก็ว่าก็ว่าดีขึ้นแล้วเพิ่นว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
โดย
เพิ่นเห็นเจ้าแล่นได้หั้นนะถือว่า
โดยจ้ะ
อ่าโอเคแต่ตัว
ดีขึ้นแต่ว่าบัดนี้มันเหลือแต่แต่มือนี่
เหลือแต่แขนนี่เพิ่นว่า
โดย
มันมันมันตัวนี้มันต้องใช้เวลาอีหลีเพิ่นว่า
โดย
พี่น้องเนาะ
จากที่เมื่อกี้มันก็ต่างกันคักอีหลีเมื่อกี้ย่างไปยังบ่กล้าแนมไปจักนี่ยังบ่กล้าแนมออก
อืม อื
แนมเบิ่งแต่ไปอันตีนตัวเองตลอด
ม
คือย้านตัวเองไปเหยียบอย่างอื่นน่ะนะ
โดย อืมอย่ามันล่มมาได้แฮ่งสิหนักกว่าเก่าเนาะ
ย้านแม่นย้านไปเหยียบหลุมเหยียบหยังหั้นนะ
อืมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่างน้อยนี่อ่าถ้ามันโอเคส่ำนี้แล้วอย่างน้อยเราก็ยังพอเฮ็ดงานเฮ็ดหยังได้เด้อเนาะ
โดย
งานเบาๆมาหยังฮะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยนี่แข้งขาเรามันแฮงแหละมีแต่ข้างนี้ข้างเดียวแต่ข้างหนึ่งเราพอจับพอนั้นได้
โดย เรานี่อาจจะเฮ็ดงานได้แต่ว่าเพิ่นน่ะสิเอาเราบ่
และพอได้อยู่ แม่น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  เออแต่ว่าเพิ่นให้ว่าก็ยังดีกว่าแต่กี้
โดย
แต่กี้นี่คือเห็นแล้วย่างก็เนี่ยเว้าเว้าง่ายๆจ้ะพี่น้อง ย่างก็ยังบ่ตรงแล้วเนาะ
โดย
บัดนี้จะว่าแต่เรื่องเฮ็ดงานแค่ย่างสิไป เฮ็ดธุระนู่นนี่นั่นก็ยังลำบากนะพี่น้อง
โดย
วันนี้คือว่าถ้าเราพอได้ส่ำนี้แหละก็ถือว่าโอเค เพราะนี่ขับรถจักรก็ได้แล้วนี่จะว่าเลยเนาะ
ก็ยังบ่กล้า
อ่า
<laughs> ก็อย่างตัวเองก็ยังบ่มีรถจักรเนาะก็บ่บ่ได้ลองเดะ
เออเออแต่ก่อนถามเนี่ยเจ้าเคยขับอยู่บ่แต่แต่ท่านได้เป็นหยังพุ่นน่ะ
ข้อยขับเก๋งคือหยังนี่
โอ้นานนะ
<laughs> ว่าแล้วสิขี้คุยแล้วเนาะ
เอ อสายซิ่งแน่เนาะ
โดย
เออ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 
อันแต่ว่าอันอุบัติเหตุกับมอไซค์นี่ก็หลายเทื่อแล้วเดะ
อันเดอ๋อ อ่าต้องเจอพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้บ่ว่าแต่รถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่
โดย
ไปกับหยังต้องเจอกับมันนั้นอืม รถใหญ่นี่กับรถหยังก็ยากนะครับไปกับมันคุมื้อก็ต้องมีชนมีล้มมีหยังธรรมดา
โดย
เป็นเรื่องธรรมดา อ่าต้องเจออยู่แล้วของพวกนี้ อืมแต่ว่าเพราะว่าอย่างน้อยเจ้าก็เคยขับเป็นมาก่อนหั้นนะ
โดย
อ่ายังดีบัดบัดมันมันเป็นข้างขวา
โดย
ข้างขวาที่มันบ่ได้เป็นหยังหั้นเด้
โดย
แม่นบ่ล่ะเฮาจับ อ่าบิดมอเตอร์ไซค์ให้ได้อันนี้แปะไปนี่ก็ได้หั้นนะ
จ้ะ โดย
เกือบเกือบแล้วแหละพี่น้องเกือบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว บ่เถียงว่าอ่าถ้าแขนหลุดตัวมือทางนี้จับมันได้ปกติก็แม่นว่าโอเคนะพี่น้องอีบ้านนี่ถือว่าผ่าน
โดย
อืมอันนี้ก็ถือว่าดีหลายแหละเพราะว่าเห็นเราเล่นได้ก็ถือว่าโอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย อ่าบ่คิดว่าเราสิเล่นได้หั้นนะพี่น้องเนาะแต่กี้ก็
โดย
อ่ามีแต่ว่าอ่าบำบัดไปแบบซี้แหล้วเนาะก่อนเพราะว่าหลายผู้หลายคนก็ เพิ่นก็เว้าอยู่พี่น้องเอ้ยว่ามันมันสิปุบปับนี่บ่ได้เพิ่นว่าต้องเวลา
โดย
บางคนก็บางคนก็แนะนำบ่เตียงมาก็เป็นปีสองปีบ่ได้เพิ่นเว้า
โดย
แปลว่าของครอบครัวเพิ่นเคยเป็นหั้นนะ
โดย
เฮาก็มาบำบัดอยู่เรือนอยู่ซานพุ่นแหละเพิ่นว่า อ่าเป็นปีเป็นสอง
บางคนก็มันอาจจะบ่คือกันเนาะ
แม่นแม่น อื
บางคนก็อาจสินานเซานะ
แม่นแม่นเพิ่นว่าถ้าตามที่เพิ่นเห็นคอมเมนต์มาประมาณส่ำนี้เนี่ยบางคนก็หลายคนก็บอกว่าส่ำนี้นี่เซาเพิ่นว่าส่ำนี้นี่มันบ่ได้แบบว่า
โดย
คือบ่ได้ถึงขั้นว่าหักว่าพลิกว่าหยังหั้นนะ
โดย
อ่าส่ำนี้นี่มันเป็นน้ำเส้นซื่อๆเซาแต่มันใช้เวลาแค่นั้นแหละ
จ้ะ โดย โดย
อืม เพราะว่าเห็นเห็นขาแล้วนี่นะพี่น้องแต่ก่อนเนาะย่างนี่ก็แบบค่อยๆไปเนาะยันล้มแต่บัดนี้แล่นได้เลยถือว่า
โดย
ลายแล้วไข้ขึ้นลายพี่น้องเอ้ย เอ้อ คนเฮาสิเล่นได้ก็บ่แม่นง่ายๆ ปาโธ่สิเงียบๆบัดนี้เนาะบ่มีคนเนาะสนุ่นเนาะ
โดยแต่บ่เมื่อกี้ก็มีเขาเจ้านั่งอยู่นั่นเต็ม
อืม
นั่งนั่งเล่นกันแซวๆนั่น
อืมๆๆๆเรื่องนี้ก็ดีแล้วล่ะวุ่นวายแต่ก็ยังว่าเจ้านอนบ่หลับ
โดยแต่เพิ่นก็บ่วุ่นวายดอกอยู่นี่นะเพิ่นก็นั่งกันฮอดเวลาเพิ่นก็ไปนอนเพิ่นบ่ซุมกันตลอด
อืม อืม อื มเป็น
คืออยู่ห้องนั้นหมดคืน
มันเป็นนั่นเป็นคนเวียดนั่นเนาะ
จนบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็บ่นอน
อืม
<laughs>
<laughs> ส่วนหลายก็จะเจอแบบคนที่มักมักกินมักดื่มนี่เนาะ
โดย
เวลาเพิ่นกินเพิ่นดื่มก็นั่งเว้ากันไปเว้าเบิดคืนก็ได้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เคยเจออยู่
โดย
อืม
ข้อยแต่กี้คือกันแหละ
บ่ อ๋อเพราะว่าอยู่เคยอยู่ร้านอาหารอาหารเนาะ
บ่อันว่าถึงว่าแต่เขาอยู่หนองคาย
อ้อเป็นจั่งใด
เวลามาอยู่กับหมู่นี่เวลากินนี่จนแจ้งก็มี
อ๋อ
แต่เขายังอัน ยังบ่อันอายุยี่สิบกว่าปีนะ
อืมๆๆๆๆอ๋อ
โดย กับหมู่กับพวกหมู่หลายได้อยู่หนองคาย
โดย อ่าเดี๋ยวนี้ก็ถ้าไปก็ยังสิจำได้อยู่บ่
จำได้หมดแหละอยู่ที่เขาอะไรสิจำมาได้บ่
จำได้เบิด <laughs> อ๋ออยู่ อ่าอยู่หม้องใดส่วนหนองคาย
อยู่บ้านนาไก่อยู่บ้าน
บ้านนาไก่
โดย
อำเภอ
อำเภอ
ตำบลก็ได้เนาะ
ตำบลหนองกอมเกาะ
ตำ ตำบลหนองกุมเกาะ
กอมเกาะ
กอมเกาะอำเภอ
เมือง
อำเภอเมือง
หนองคาย
อ่าหนองคายจังหวัดหนองคายเนาะ
โดย
อ๋อ เอาเอามาอีกรอบหนึ่งบ้าน
บ้านนาไก่
บ้านนาไก่
โดย
ตำบลกำเกาะ
ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
อ๋อ อำอ่า <laughs> บอก บอกยากพี่น้องเอ้ย
ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายค่ะ
น้อง น้องกุมเกาะ
หนองกอมเกาะกอไก่
โอเค กอม กอมเกาะอ๋อ อำเภอเมือง
จ้ะโดย
จังหวัดหนองคายเนาะโอเค
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะไกลอยู่บ่จะกับน้ำโขง
กะ ประมาณนั้นสี่ห้ากิโล
โอ้ก็บ่ไกลเนาะอืม
บ่ไกลเพราะว่าจากอัน เฮือน บ้านน้องไอ้บ้านนาไก่ไปสะพานก็สามกิโล
อื
ไปด่านน่ะด่านมิตรภาพไทยลาว
มอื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 ม
บ่แม่นดอกบ่ฮอดดอกห้ากิโล
โอ้อยู่ใกล้ๆแถวด้านนั่นครับว่าเนาะ
มัน โดย
อยู่อยู่ปั๊มบ่จะอยู่หรือว่าอยู่
ด่านนั่นก็ประมาณสามโลสี่โลนี่แหละ
อืมบ่หม้องเจ้าเฮ็ดงานน่ะอยู่อเมซอนน่ะอยู่ในปั๊มบ่หรือว่าอยู่ในไส
อยู่อเมซอนอยู่ในอัน เกือบตัวเมืองแหละอยู่ในอัน ศาลากลางศาลากลางของจังหวัดหนองคาย
อืม อืมอืมอืมคิดว่าอยู่ตามปั๊มปตทอิหยังบ่แม่นเนาะ
อยู่แถวอัน ศูนย์โอท็อป บ่อยู่ศูนย์โอท็อปอันนี้มันเป็นของเพิ่นเองเพิ่นบ่ได้เฮ็ดในปั๊ม
อืม
เป็นของเจ้เพิ่นเองเพิ่นเพิ่นซื้อแฟรนไชส์มา
อ๋อ อ๋อ เป็นเป็นแฟรนไชส์ของเพิ่นจังซี้เนาะ
โดย
อ่าๆๆโอเคพี่น้องเอ้ยก็ โอ้อ่าถ้ามีโอกาสถ้าดีเซาก็จั่งไป
โดย
เยี่ยมยามถิ่นเก่าก็ได้ถ้าสมมุตินี่ เจ้าไปนี่คิดว่าถ้าสมมุติว่าเจ้าดีเจ้าเซาเนาะอ่าสมมุติว่าเจ้าไปนี่คิดว่าเพิ่นสิรับอยู่บ่เฮ็ดงานคือเก่าอยู่
ก็บ่รู้คือกันเพิ่นก็
บ่ <laughs>
ก็เพิ่นบ่รู้ค่ะเพิ่นมีคนอยู่เพิ่นก็บ่รับ
อ่าๆๆๆ
เพราะว่าคนมันก็มีเข้าออกอยู่ตลอดเดะ
อืม
คนน่ะเพิ่นแบบบางคนก็ไปฝึกงานไปหยังซี้นะ
ถ้าสมมุติว่า อืมๆโดยถ้าสมมุติไปในตอนจังหวะที่ว่าเพิ่นบ่มีคนงานก็บ่แน่เนาะ
เพิ่นก็เอาโดย
อ๋อ
เพิ่นแฮ่งบ่แม่นว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันล่ะเพิ่นอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ อันลึงกับเราอะนะเพิ่นก็รู้ว่าเราเป็นคนแนวใดอะนะเพิ่นอาจจะเอาก็ได้หรือว่า
อ๋อๆๆๆอ๋อๆๆโดย
เพิ่นคันมีคนเพิ่นก็บ่เอาก็ได้บ่มีก็บ่เอาหั้นนะ
อื มโดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเจ้านี่ยังจำได้เบิดไปนี่เฮ็ดเป็นปกติบ่ตอนนี้
โดยเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายร้านเพิ่นย้ายไปอยู่อั่น
อื ม
โรงเรียนน้ำผึ้ง
อ๋อรู้ฮอดเพิ่นย้ายพู้นตอนนี้แสดงว่าติด
เอาก็ตอนย้ายก็ย้ายนำกัน
อ๋อ
ตอนเพิ่นย้ายน่ะก็ย้ายมานำเพิ่นอยู่ประมาณ
อาๆๆๆ
สองสาม เดือนเสียจักว่าเดือนห้าเดือนบ่ฮอดบ่แล้วก็ได้ไปมาเล
อ๋อ อ๋อโดยโดย
เพิ่นจนย้ายมาแล้ว
โดยพี่น้องเอ้ย อ่าไปซั้นนะกลับป้าได้บัดนี้เว้าแล้วแฮ่งยืดแฮ่งยาวได้ให้เราพักผ่อนก่อน
โดยจ้ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าตอนนี้ก็เวลาก็แปดโมงครึ่งพอดีพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิให้เราไปพักไปผ่อน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในสิแวะลิ้นนำใหม่เด้อสนุ่นเด้อ
โดยเจ้าขอบใจหลายๆ
พี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันน่ะ อ่าน้ำในก็ยังอยู่ดอกเนาะชื่อ
โดย <laughs> ซื้อมาเมื่อวานนี้เอง
<laughs> เออคือสิกินบ่หลายดอก <laughs> พี่น้องเอ้ยอ่ะอีกสองสามมื้อแล้วก็สิสิแวะมาดิ้นนำเทื่อหนึ่งเด้อ
โดย โดยเจ้าโดยขอบใจหลาย
พี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยเอาเซาไปไวเนาะ <laughs> ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับก่อนบัดที่นี่
ๆโดยจ้ะ
<laughs> บัดที่นี่เดียว
กลับบาดนี้พี่น้องเอ้ยแล้วกับเปิดตาเลย
โดย กลับเลย ไหวแล้ว อ่าไปงั้นต่อบัดนี้
เด้อ งั้น
ไปงานลูกบ่าวบุญ
โดย
โลโปข้าวได้แล้วบ่เตียงเอ้ย
เออ โลปูข้าวยังบัดนี้
ว้ายพร้อมได้แล้วว่าซั่นทั้งนั้นก็ได้
พร้อมยัง
พร้อมชุมนุมกินข้าวแลงพร้อมกันเพิ่นว่าตั้งวง
ตั้งบง อื
ตั้งวงกิน
ม
อ่าเบิ่งลายมือเพิ่นว่า
ข้าว
อ่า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 
ข้อยก็เลยบอกโลโปข้าวยังอยู่สวรรค์อยู่
<laughs> โลปูข้าว
เลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยเลย
ไปคิดเดินทางฮอดก็เติบ
อ่า เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราก็มาแวะมาลิ้นมาเยี่ยมมายามน้ำสาวนุ่นเนาะ
โดย
แม่
พาทาง สองหนุ่มมาแวะหาบ่ได้แวะแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ข้อยแฮ่งสองเดือนแล้วข้อย
ก็มา มามาอุ่นมาเอียนมาลิ้นน้ำเล้าเพราะว่า
โดย
เราก็อยู่คนเดียวก็เหงาพี่น้องเอ้ยก็มีโอกาสก็แวะมาลิ้นน้ำเล้าซื้อของฝากของต้อนมาฝากเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ะทางทีมงานอ่าสามหนุ่มเฮาขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณ
โดยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว
สบายดี
สบายดีพี่น้องบ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะอื
พี่น้อง
เวลาเราก็คือเป็นคนลาวแม่นอยู่
ม
แต่ว่าเวลาเรามาไทยเนี่ยอุ่นใจปึ๊บโลด
อื
มาประเทศไทยเนี่ยโคตรอุ่นใจแล้วก็โล่งใจจากที่ว่าอยู่มาเลเนี่ยก็คือ
ม เฮาย้าน
คือคนไทยแต่สมัยตะกี้ไปอยู่ไปอยู่คือคนลาวสมัยตะกี้ไปอยู่ไทยเนาะ
ก็ก็ อ่าๆมัน
ก็ย้านตำรวจตลอดแบบ
อ่า
เฮ็ดหยังก็ย้านย้านก็คือเรา
มันมันระแวงไปเบิดเนาะ
แม่นคือเราเป็นคนไทยหรือเป็นคนลาวที่ไปมาเลนี่ คือกันกับเราไปไทยใหม่หั้นแหละ มันจะย้านไปไสก็บ่กล้าย่างออก
อ๋อๆๆ อ๋อบัดนี้ขอขอโทษนะภาษาเพิ่นเฮารู้อยู่บ่
ก็มีพอรู้อยู่เจ้า
โอ
รู้นำภาษาอั่นส่วนมากเพิ่นจะเว้า
้
ถ้าเว้าแท้ๆเพิ่นเว้าภาษาอั่นไทยเพราะว่าคนจีนเดะ
อ๋อ
คนจีนส่วนมากเพิ่นเว้าไทยเดะอยู่หั้นน่ะ